ลีกกลุ่มพันธมิตรกระดานผู้นำใหม่ รวบรวมเพื่อนของคุณเพื่อท้าทายลีกกลุ่มพันธมิตรใหม่ กฎนั้นง่ายมาก แค่ต้องเก็บก้อนทองคำให้ได้มากกว่าคู่แข่งเท่านั้นเอง โดยไม่สนว่าคุณจะได้มันมาจากเหมืองทอง หรือจากการบุกปล้นฐานกลุ่มพันธมิตรของคู่แข่ง กระดานผู้นำใหม่จะเริ่มต้นขึ้นทุกวันอังคารถึงวันเสาร์ หากต้องการเข้าร่วมก็ไปขโมยตู้นิรภัยพร้อมทองคำจากฐานคู่แข่งของคุณได้แล้ว แล้วกลุ่มพันธมิตรของคุณจะถูกเพิ่มไปยังการแข่งขันแบบกลุ่มระหว่าง 10 กลุ่มพันธมิตรทันที หลังจากที่กระดานผู้นำสิ้นสุดลง กลุ่มพันธมิตรที่เข้าร่วมทั้งหมดจะได้รับรางวัลอันล้ำค่า รวมไปถึงวัตถุดิบสำหรับการอัปเกรดฐานกลุ่มพันธมิตร และทรัพยากรอันล้ำค่าสำหรับสมาชิกกลุ่มพันธมิตรแต่ละคน ลีกที่สูงขึ้น ยิ่งการแข่งขันยิ่งใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ รางวัลก็ใหญ่ขึ้นมากเท่านั้น มุ่งสู่อันดับสูงสุดจากบ่อนเป็นโก แล้วทำให้ทุกคนรู้จักชื่อกลุ่มพันธมิตรของคุณ โปรดทราบในขณะที่ลีกเริ่มขึ้นครั้งที่ 1 กลุ่มพันธมิตรปัจจุบันทั้งหมดจะได้รับดิวิชั่นตามคะแนนอำนาจของพวกเขา ภูมิภาคใหม่ที่ลุ่ม เจ้ามีโลชั่นป้องกันจระเข้ติดตัวไหมล่ะสหาย ไปหามาสักอันสิ เพราะเราจะไปที่หนองน้ำมิสซิสซิปปีกัน พบกับภูมิภาคใหม่ขนาดใหญ่บนแผนที่โลกที่มาพร้อมกับสถานที่พิเศษมากมาย สัตว์ตัวใหม่ ฟีเจอร์ใหม่ และแน่นอนว่าต้องมีศัตรูใหม่ด้วย ยินดีต้อนรับสู่ดีฟเราเทอร์ เมืองหลวงแห่งที่ราบลุ่ม ซึ่งนักลักลอบขนของเถื่อน และผู้พิทักษ์กฎหมายอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างแปลก คุณกล้าที่จะเปิดเผยความลับที่น่ากลัวของเงาใต้ลำธารหรือไม่ รีบขึ้นเรือกลไฟลาเบอร์ แล้วมาเปิดโปงเรื่องนี้กัน โปรดทราบ คุณจำเป็นต้องซ่อมเรือกลไฟที่ท่าเรือเพื่อปลดล็อกภูมิภาคที่ลุ่มบนแผนที่โลก เอาแล้วผมต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top C4 นะครับผมโอเคผมตอนนี้ก็มีการอัปเดตมาใหม่นะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆบ้างนะครับผมก็เห็นแล้วเอ้ยเดี๋ยวผมลืมกันบ้านว่ะชิบหายแล้วบ้านแตกปะเนี่ย เฮ้ยผมลืมกันบ้านเมื่อเช้าก่อนไปทำงานน่ะ ชิบหายแล้วบ้านยังอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยยังอยู่ยังกันทันตอนนี้มันเหมือนจะมีบั๊กนะครับผมตัวเกมน่าจะบั๊กนะเพราะว่าปกติเนี่ยถ้ามันเลยเวลา 6 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยนะครับผมหลังจากที่โจรมาบุกบ้านเราเนี่ยบ้านเราก็จะพังนะครับผมแต่ไม่พังทั้งหมดนะมันก็จะพังเฉพาะบางจุดนะครับผมเอาชิบหายแล้วตรงนี้ผมดันเอาไอ้นี่มาตั้งบังประตูอีกเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเอาจะย้ายไม่ได้อีกเอาล้นแล้วล้นตอนนี้ล้นหมดแล้วครับผมเฮ้ยออกไม่ได้ชิบหายแล้ว ลืมครับผมตอนนี้ล้นอยู่ตรงนี้ทางนี้ สวัสดีครับผมมาทำอะไรแถวนี้มาทำอะไรแถวนี้ เอ้ยโอ้พอดีเลยครับผมมันบั๊กว่ะ เอ้ยตัวนี้มันบั๊กเว้ยมันไม่ตีเห็นป่ะปกติไอ้พวกนั้นมันต้องตีหมดเลยนะแต่ว่ามันตีแค่2คนเองนะผมตอนนี้มันบั๊กนะตอนนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นมานานแล้วแหละทีมงานก็ยังไม่แก้สักทีนะฮะแต่ก็ไม่แก้ดีแล้ว <laughs> ไม่แก้ดีแล้วปล่อยไว้อย่างนี้แหละให้มันบั๊กอย่างนี้แหละผมบั๊กเป็นประโยชน์กับผู้เล่น โอเคครับผมกำแพงพังมา24แล้วก็สไปค์พังไป4แล้วก็ กระสอบทรายพังไป4โอเค4หรือ2วะน่าจะ4มั้ง แล้วเก็บของเต็มตัวอีก โอเคนี่กดย้ายของตรงนี้โอ้โหเมื่อกี้ล่นนะฮะ กดมั่วไปหมดเลยโอเคไว้ที่เดิมตรงนี้ โอเคเอาของมาเก็บก่อนผมก็เพิ่งไปฟาร์มโคไม้เสร็จนะครับผมไปฟาร์มโคไม้แล้วก็ปล่อยตัวเดินกลับบ้านแล้วก็นอนตื่นกะว่าตื่นเช้ามาจะมาป้องกันบ้านซะหน่อยลืมซะงั้น แล้วก็ไปทำงานเย็นกลับมาก็มีคนคอมเมนต์บอกว่ามันมีการอัปเดตและที่จริงผมก็เห็นแล้วแหละว่ามันมีการอัปเดตแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันแต่ว่ามีน้องเขามาคอมเมนต์บอกว่าพี่มีการอัปเดตแล้วก็ขอบคุณด้วยแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอัปเดตตอนไหนนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเห็นว่ามันมีการอัปเดตสถานที่ใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ ว่าแต่ แผนที่อยู่ไหนวะ ทำไมตรงนี้มันหยิบของไม่ได้อะ บั๊กเหรอ งั้นลองซ่อมกำแพงขึ้นมาก่อนแล้วกัน ซ่อมขึ้นมาก่อน มันเห็นในแผนที่มันมีกากบาทสีแดงอยู่ก็คือของยังไม่ได้เก็บนะครับ โอเคเอายังไม่ได้อีกว่ะงั้นเดี๋ยวลองซ่อมทั้งสองอัน เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวเราซ่อมข้างในก่อน เดี๋ยวเราต้องซ่อมข้างในก่อนนะครับถ้าเกิดซ่อมข้างนอกเสร็จแล้วเราจะซ่อมข้างในไม่ได้นะต้องรอเป็น VP อย่างเดียว แล้วก็ไม่อยากทุบด้วยขี้เกียจทุบกำแพง ซ่อมเสร็จปุ๊บแล้วก็อันนี้อีกอันนึง ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ โอเคเสร็จแล้ว ก็ยังเก็บไม่ได้แสดงว่าน่าจะเป็นบั๊กนะน่าจะเป็นบั๊กปล่อยมันไม่เป็นอะไร โอเคเจอแผนที่แล้วต้องการแค่นี้แหละอันนี้ก็โยนทิ้งไปเต็มบ้านหมดแล้วฮะ ส่วนบ้านเดี๋ยวค่อยมาซ่อมแล้วกันเอาไว้งี้ก่อนแล้วกันขี้เกียจเดี๋ยวมานี่ก่อนพาทุกคนไปดูแผนที่ใหม่ก่อน ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวของเก็บแป๊บนึงนะ แล้วของเก็บก่อน เอานี่มาย่อยไว้ไม่เอาต้องย่อยทิ้ง ย่อยทรัพยากร ส่วน เอ้ยผมเก็บเชือกไว้ไหนวะ เก็บจนลืมอ่ะ นี่ แล้วก็มีคนขอให้ผมรีวิวบ้านให้ดูหน่อย ก็บ้านผมก็เป็นประมาณนี้แหละครับผมก็คงยังไม่ได้เปิดให้ดู <laughs> คงจะไม่ได้หาให้ดูนะก็วิ่งแค่นี้มันก็รอบบ้านแล้วว่ะเมื่อกี้อ่ะใช่ไหมก็ประมาณนั้นแหละผมก็จะสร้างบ้านอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็จะมีรั้วอยู่รอบๆบ้านชั้นหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดวันไหนผมลืมกันบ้านเนี่ยกำแพงรอบบ้านก็จะแตกนะครับผม มันแตกแค่กำแพงนะมันไม่ค่อยเจาะเข้ามาถึงในบ้านนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้อัปเกรดกำแพง เมืองจีน ผมก็เลยเอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดมันมีถ้าเกิดผมทำคลิปรีวิวบ้านไปอ่ะผมไม่รู้ว่าใครมันจะดวงดีสุ่มมาเจอบ้านผมหรือเปล่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมดวงซวยเนี่ยมีคนที่ดูคลิปผมแล้วสุ่มมาเจอบ้านผมเนี่ยคือหวานหมูเลยนะ แล้วก็เห็นมีคนในกลุ่มอ่ะที่เขาเจาะบ้านนะเจาะบ้านแล้วก็เข้าไปปล้นของอ่ะคือแบบไอคนที่สร้างบ้านคือแบบซอยห้องแบบซอยถี่มาก แล้วแบบเสียระเบิดไปฟรีๆเลยอ่ะ แต่เดี๋ยวผมต้องอัปเกรดบ้านใหม่แล้วนะครับ ก็คงจะให้ดูบ้านแบบคร่าวๆนะให้ดูแค่คร่าวๆก่อน คงจะไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด แต่ก็เปอร์เซ็นต์ที่คนอื่นจะสุ่มมาเจอบ้านเราก็คงจะน้อยมั้งเพราะว่ามันต้องไปซื้อแผนที่ในตัวเมืองนะครับ มันต้องไปซื้อแผนที่ที่ผู้หญิงในบาร์คนหนึ่งอ่ะผมจำชื่อเขาไม่ได้ แผนที่ประมาณ200ไอแผนที่นั้นนะมันก็จะสุ่มบ้านบอทกับสุ่มบ้านคนจริงๆมาให้ด้วยนะครับเห็นมีคนคอมเมนต์บอกนะว่าบางทีก็ได้บ้านคนนะ โอเคพร้อมนะผมไปเดี๋ยวเตรียมของไปด้วยเผื่อจะต้องมีประทุงปะทะอะไรนะครับ เผื่อจะต้องยิงกับใคร ขายของอีกแล้ว ไหนวะอยู่โซนไหนอะโซนนี้เปล่าวะอันนี้เรือกลไฟ แผนที่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปนี่หว่า อยู่ตรงไหนอะด้านบนเหรอไม่มี ซ้ายขวาไม่มีทางนี้ นี่อ๋อมาทางนี้ทางนี้ เยดเค นี่มีฐานที่ใหม่นะก็คือเราต้องนั่งเรือมาใช่ไหมเมื่อกี้มันบอกว่าต้องนั่งเรือมาใช่ไหมเราต้องซ่อมเรือกลไฟก่อนใช่ไหมถึงจะมาได้ก็ต้องตามลำธารมาเลยครับผมนี่แล้วก็มีอะไรเนี่ย ดิฟเบลเทอร์อ๋อนี่ไงเมืองดิฟเบลเทอร์ท่าเรือดิฟเบลเทอร์นะครับ ก็ต้องซ่อมเรือให้เสร็จก่อนก็ประมาณเหมือนกับซ่อมสะพานอ่ะ เอาแล้วไง มาเดี๋ยวผมพามาดูครับผมว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะผมการจะที่จะซ่อมเรือได้เนี่ยคือมันจะต้องมีของทั้งหมด4อย่างนะผมใช้ของแค่4อย่างเท่านั้นแต่ว่าไอ้ของ4อย่างเนี่ยมันก็หาไม่ได้ง่ายไงนะครับก็เราจะต้องมาหากัปตันที่กัปตันครูรี่นะครับผมก็เป็นเจ้าของเรือนะครับผมเป็นกัปตัน แล้วเราจะต้องเอาของมาใส่ในกล่องตรงนี้นะครับผมก็จะมีไม้กระดานไซเปส100แผ่นนะครับผมแล้วก็มีถ่านหิน100ก้อนแล้วก็แผ่น120นะครับผม20ก้อน20แผ่นแล้วก็ ชิ้นส่วนเรืออีก50ชิ้นนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าชิ้นส่วนเรือนี่แหละครับผมเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆนะครับผมณตอนนี้นะณตอนที่มันอัปเดตมาใหม่เนี่ยคือมันหาได้ยากเพราะว่าไอชิ้นส่วนเรือเนี่ยเราจะต้องใช้ทองในการแลกครับผมซึ่งเราจะแลกได้กับพ่อค้าขายเล่ครับผมก็คือพ่อค้าที่มันจะมาทุกวันอย่างนี้ครับผมมาวันละ24ชั่วโมงก็คือมาทุกวัน ภายใน24ชั่วโมงมันจะมาทุกวันนะมันจะมาแค่ไม่นานนะครับผมมาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ มันจะสุ่ม drop นะครับมันจะสุ่มเกิดในแบบนี้ตอนนี้แหละนะครับผมแล้วก็ต้องมาหาไอคนนี้ครับผมนี่พ่อค้าคนนี้ครับผมคือพ่อค้าคนนี้เขาจะมีชิ้นส่วนเรือขายให้เราวันละ2ชิ้นนะครับผมซึ่งเราต้องใช้ทอง3ก้อนในการซื้อเท่ากับว่าเราต้องใช้ทองวันละ6ก้อนในการแลกชิ้นส่วน2ชิ้นต่อวันนะครับผมถ้าใครมี clan ที่สามารถที่จะขุดทองได้แล้วเนี่ยก็จะสบายหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้ทองไงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมยังไปไม่ได้แน่นอนเพราะว่า clan ผมยังขุดทองไม่ได้นะตอนนี้นะครับผม ก็ใช้อาศัยแบบต้องทำภารกิจเยอะๆหน่อยแล้วก็เก็บทองเอาก็มันก็ยากอยู่ดีแหละ <laughs> โอเคครับผมก็ ส่วนลีกกิลนะครับผมส่วนลีกกิลเนี่ยผมหาข้อมูลไม่ได้ครับผมจากผมหาในวิกิพีเดียในวิกิพีเดียก็ไม่มีนะผมก็ไม่รู้จะหาที่ไหนเหมือนกันข้อมูลส่วนแต่ว่า จากที่อ่านและจับใจความได้ก็คือว่าถ้าเราต้องการจะเข้าลีกกิลหรือเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยคือเราต้องมีทองเยอะก่อน ซึ่ง clan ไหนที่ยังไม่มีทองผมว่าหมดสิทธิ์ที่จะเข้าแน่นอนครับผมแล้วบวกต่อให้ผมมีทองนะกิลผมก็ยังไม่พร้อมอยู่ดีอ่ะ <laughs> ก็ยังไม่พร้อมที่จะสู้อยู่ดีเพราะก็มีอยู่5คนแล้วก็มีอยู่3คนที่เล่นประจำส่วนอีก2คนก็ติดภารกิจที่ต้องเรียนหนังสือนะครับผมซึ่งผมไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะว่า clan ผมก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรขนาดนั้นนะผมแต่ว่าใจอยากบวกแล้ว <laughs> ใจโคตรอยากบวกครับผมโอเคผมก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวหาชิ้นส่วนครบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมารีวิวตรงนี้ให้ดูนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมใครมีข้อมูลอะไรดีๆอยากจะแนะนำผมก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวไปฟาร์มของแล้วรีบฟาร์มของเร็วๆไปเคลียร์แถวนี้ให้ดูนะครับผมอยากมาแล้ว